ไทยลีกนะครับ เมืองทองเจอการท่าเรือวันอาทิตย์นี้นะครับ ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนว่าเมืองทองความพร้อม ตอนนี้ล่าสุดบุกแพ้ บี จี มา ศูนย์สอง นะครับ ห้าเกมหลังทุกรายการ ชนะแค่เกมเดียวคือการชนะเชียงรายนะครับ ที่เหลือแพ้ไปสี่ เริ่ม drop ลงมานะครับ ผลงานใน เอ ซี แอล ทู ก็ไม่ดีก็ตกรอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ความพร้อมเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานปรเมศ อาจวิไลนะครับ สะสมใบเหลืองครบ สี่ ใบนะครับ ก็ติดโทษแบน แล้วก็ไม่มีจิโน่และเตียรี่คุมทีมข้างสนามด้วยเอาละคราวนี้ก็ต้องดูว่าโค้ชอุทัยบุญเหมาะ จะเป็นยังไงกับการคุมข้างสนาม แต่จิโน่ก็สั่งการได้
เออ เออสั่งการ
เออสั่งการได้แหละนะครับ ตัวจริงก็พวกกิติพงศ์นะครับ ก็กลับมาต่อเนื่องทิสตอง โอตาโคนอฟ ซิโซโก้ สตราวก็เป็น back four กลางมีสรวิทย์พิชชาอุทรา ซึ่งก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายทีม
พิชาเหรอ
เออ มีข่าวมาว่าจะย้ายทีมนะครับคาคณะคำยกนะครับ
อืม
แล้วก็สามแนวรุกกรวิทย์ เอเมลโรบัก แล้วก็เมวินลอเรนเซนนะครับ ก็เป็นตัวเดิมๆนะ เมืองทองผมว่าก็ชุดนี้แหละที่ที่ใช้มาหลังๆก็ drop ลง เพราะโปรแกรมมันค่อนข้างถี่ด้วย
อืม
ก่อนเจอบุรีรัมย์ซ้อมแค่สี่สิบห้านาที แล้วเจอบุรีรัมย์ <laughs> แพ้ไป สามหนึ่งเหมือนดีช่วงแรกนะแต่พอเกมยาวๆไม่ไหวนะครับ
เออ อืม เอาพูดถึงพิชาหน่อยแล้วกัน
อ่า
คือมีข่าวจะย้ายทีม
ใช่ ผมได้ยินข่าวมา มีคนมีนักข่าวสายเมืองทองอ่ะ
อ่า
บอกว่าเหมือนจะย้ายทีมแว่วๆมา
เอาแล้วถ้าย้ายนี่คือแกนหลักนะ
แกนหลักเนี่ย
แล้ว
ตัวหลัก
แสดงว่าถ้าปล่อยก็ต้อง
ก็ต้องหาตัวใหม่เข้ามา
ไม่ถ้าปล่อยก็คือต้องได้ได้เม็ดเงินที่คุ้มค่า
ใช่ใช่ใช่ต้องคุ้มค่าใช่ใช่
ถูกไหม อ่าแสดงว่ามันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าในในในสโมสรนะถูกไหมอ่ะ
อืม เรื่องจำนวนเงิน เรื่อง เรื่องเงินนะ
เออ การบริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ยอีกหรือเปล่านะครับสำหรับเมืองทองอ่ะเดี๋ยว
อ่า อ่า อืม
เดี๋ยวค่อยๆไปเช็คกันเอานะครับแต่ผมผมว่าถ้าถ้าพิชาถ้าถ้าจะขายพิชาเนี่ยโอ้โหผมว่ามันมันเป็นแกนกลางของ
ใช่ สำคัญมาก
เออ
อืม ถ้าขายจริงนี่ก็กัปตันทีมด้วย
กัปตันทีมใช่ไหม เออกัปตันทีมด้วย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอ่ะเกมรับวิ่งไล่
อืม
คือเหมือนเป็น box to box ไล่แบบไล่หมดอ่ะ
ใช่
คือได้ข่าวบอกว่าเหมือนแบบคนที่เกี่ยวข้องบอกบิชาอาจจะย้ายไป บี ยู
โอ้
ที่ได้ที่ได้ยินข่าวมาเฉยนะ ผมไม่ได้บอกว่าอันนี้มันจริง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไร
อ่า แต่บอกอาจจะย้ายไป บี ยู อะไรแบบเนี้ย ก็มีคนพูดมาเท่าที่สืบทราบมา
อืม
แต่ก็ต้องรอจบฤดูกาลเนาะ
อ่า อ่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็เป็นรายการที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะไม่ใช่แบบว่าช่วงข่าว
ครับผม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าจริงๆถ้าเสียไปก็น่าก็น่าจะต้องหาแกนหลักมาแกนกลางมาหน่อยแล้วกัน
คงดันพวกต่างดันพวกเยาวชนมาก็น่าจะไม่ไหวแล้ว คือในมุมคือเมืองทองก็ต้องมีตัวเก่านะคอยประคองด้วย
เออ อ่ะนะครับไปดูที่ท่าเรือบ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะโคราชมา
นะครับ
สี่สองก็
ครับ
ฮึดเหมือนกันนะ
อืมอืม
ห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะสองแพ้สามนะครับอยู่อันดับห้ามีสามสิบหกแต้ม
ครับ
อยู่ในกลุ่มหัวตารางอยู่นะครับซึ่งเป็นตัวจริงก็ไม่มีปัญหาทั้งนั้นนะครับทีมสภาพทีมเริ่มกลับมาดีนะ
เริ่มกลับมาดี
การท่าเรือนะผู้รักษาประตูสมพรยศนะครับซ้ายเควินดีรมรำฟานปูโตสธนบูรณ์สุวนันท์
ครับ อืม
วรชิตพิรดลชิมุระนบุรุชิมุระนะครับบดินทร์ผาลาธีรศักดิ์ปฐมพล
อืมอืม
นะครับคือผมอยากให้จับตาไปที่เควินหน่อยแล้วกัน
เออ
เพราะว่า อ่าจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมทีมชาติแล้ว อันนี้ส่วนตัวนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คิดเหมือนกันที่ว่าเฮ้ยเควินรอบนี้
<chuckles> อ่า ครับ ยังไง
สมมติในช่วงก่อนเข้าโปรแกรมทีมชาติอะกี่นัดนะประมาณ
เออ เอ่อนี้สองสองนัด
สองนัดสามนัด เออ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ่า ถ้าสมมติเล่นดีเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะมันจะมีเรื่องให้เราคุยกันดิเหมือนที่วันนั้นคุยกับพี่เจแหละ
ใช่ เออ
พี่เจก็บอกว่าต้องถ้าสมมติรอบเนี้ย มีอีกแล้วไม่มาเนี่ยก็ต้องถามเควินจริงๆละ
เออ
ว่าจะยังไง
เออ
อ่าแต่ว่าหลังจากนี้ก็ก็จับตาดูกันเกมใหญ่ผมว่ามันก็ต้องมีคือเกมใหญ่มันก็ต้องพึ่งนักเตะที่
อืม
ที่ performance ดีในทีมใหญ่อะในไอในเกมใหญ่อะอย่างพวกนี้แหละเควินนะครับวรชิตด้วย
อืม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นไงสถิติห้าเกมหลังสุดที่สองทีมเจอกันนะครับเมืองทองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งท่าเรือ
อืม
ชนะไปถึงสาม
ใช่ ก็ผมว่าแมตช์นี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเมืองทองเขาจะให้แฟนท่าเรือเข้ามาแล้ว
อ่า
มาชมในสนามแล้วเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ตีกันเนาะ
อืม
เป็นครั้งแรกรอบประมาณเกือบเกือบเก้าปีนะครับที่แฟนเมืองทองกับท่าเรือจะได้เชียร์ด้วยกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมแบบจริงๆก็ทีนะที่ผ่านมาก็คงมีแบบ
อืม
แอบอาจจะมีแฟนๆบางทีมทีมอื่นอ่ะอ่ะสมมติแข่งที่ท่าเรือก็มีแฟนเมืองทองบางส่วนอาจจะมาเนียนดูอย่างเงี้ยมาเนียนดูอ่ะเออก็มี
แต่ดูแล้วพอเมื่อก่อนเนี่ยยอมรับว่าเดือดจริง
เดือดเดือดเดือด
นะแต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยพอเริ่มแบบ
อ่า
ไก่เกลี่ยเริ่มแยกกันไปนานๆ
ใช่ ใช่
ดูแล้วก็เหมือนกับเริ่มเหมือนจะแบบโอเค soft ๆลง
ดีนะ ใช่ครับ soft ลง
อ่าเริ่มเป็นมิตรภาพกันแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่ะนะครับก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับเกมนี้จะเป็นอย่างไร
อืมอืมอืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ